สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับสีกันลื่นตรามดดำซึ่งเป็นสีสูตรน้ำมีลักษณะสากคล้ายกระดาษทรายแต่ไม่บาดผิวใช้ทาพื้นเพื่อป้องกันพื้นลื่นไถลได้เป็นอย่างดีสีกันลื่นตรามดดำหนึ่งกิโลกรัมสามารถทาเต็มพื้นที่ได้ประมาณหนึ่งตารางเมตรสีกันลื่นตรามดดำมีหลายสีใช้ทาพื้นที่ได้หลากหลายเช่นเหล็กกระจกกระเบื้องดินเผาและกระเบื้องปูพื้นทุกชนิดแผ่นพลาสติกไม้จริงและไม้เทียมทุกชนิดสามารถนำไปทาลานจอดรถบนพื้นบันไดขอบสระว่ายน้ำลานล้างรถหรือในจุดอื่นๆที่คุณต้องการทาเพื่อป้องกันพื้นลื่นก่อนทาสีให้ขัดล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดให้ปราศจากสิ่งสกปรกคราบน้ำมันตะไคร่น้ำเมื่อพื้นที่บริเวณที่เราต้องการทาสีแห้งดีแล้วกวนสีและเม็ดทรายให้เข้ากันดีขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้เกรียงโป๊ในการทาสีหากใช้ลูกกลิ้งหรือแปรงทาสีคุณภาพของสีจะน้อยกว่าการใช้เกรียงเมื่อทาสีกันลื่นในบริเวณที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดึงกระดาษกาวย่นออกก่อนที่สีกันลื่นจะแห้งสีกันลื่นนั้นจะแห้งเมื่อสัมผัสอากาศจึงควรทาในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีหากต้องการทาสีกันลื่นในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้ไม่ดีแนะนำใช้สีกันลื่นสูตรสำหรับที่อับชื้นควรทิ้งสีไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือจนกว่าสีจะแห้งสนิทเมื่อสีกันลื่นแห้งดีแล้วรถยนต์สามารถวิ่งทับได้สามารถใช้น้ำยาล้างจานขัดถูเช็ดล้างทำความสะอาดได้ตามปกติห้ามใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของกรดขอบคุณครับ